เอาละครับรวมใจไทยหนึ่งเดียวนะครับมาเลขกันที่ทางด้านข้อทหารบกรับมอบเงินและสิ่งของช่วยเหลือครอบครัวทหารที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครับ โดยพลโทธวัชชัยตั้งพิทักษ์กุลนะครับรองเสนาธิการทหารบกพร้อมด้วยผู้แทนของกองทัพบกกองทัพภาคที่2นะครับรับเงินช่วยเหลือนะครับ1,800,000 บาทเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับมูลค่าอีก 457,587 บาทจากมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีโดยคุณยิ่งแสงเดือนนครประธานกรรมการนะครับและคณะนะครับเพื่อช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวกำลังพลที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาณมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกโรงพยาบาลทหารผ่านศึกถนนวิภาวดีทางนี้นะครับกองทัพบกนะครับขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมกันส่งกำลังใจช่วยเหลือกำลังพลและครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตลอดจนเสริมสร้างขวัญกำลังใจนะครับให้กับทหารที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถในการปกป้องอธิปไตยของชาติต่อไปครับ
ในเรื่องของเงินช่วยเหลือเครื่องอุปโภคบริโภคก็ดีแต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งก็คือกำลังใจสำคัญนะคะมาแลโครงการวัฒนธรรมฟื้นฟูหัวใจสร้างกำลังใจพี่น้องชายแดนศรีสะเกษค่ะโดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 25ค่ะก็ได้มีการรับมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคจากคณะมิตรประชาศูนย์1มีนบุรีโดยมีพลตำรวจโทอรรถกฤษธารีชัดค่ะรองประธานเป็นผู้มอบสิ่งของนะคะและก็ยังมีกำลังพลค่ะมีประชาชนจิตอาสารวมรับมอบและก็ค้นย้ายสิ่งของให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ชายแดนไทยกัมพูชาที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่21จังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะโดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดศรีสะเกษค่ะนางสาวชนมนัสรอดบุญธรรมนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านก็เป็นประธานในโครงการวัฒนธรรมฟื้นฟูหัวใจสร้างกำลังใจให้พี่น้องชายแดนศรีสะเกษประจำปีงบประมาณพ.ศ.
ครับ ครับ
2568 ค่ะซึ่งกิจกรรมภายในงานก็จะประกอบไปด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์โดยพระสงฆ์นะคะเพื่อเป็นการสร้างสิริมงคลและก็มีพิธีบายซี่สู้ควันค่ะจะได้เป็นการฟื้นฟูขวัญและก็กำลังใจให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โดยมีวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษนะคะมีนายอำเภอภูซิ่งศึกษาธิการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจผู้นำชุมชนนักเรียนและก็ประชาชนเข้าร่วมงานโดยบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะคะด้วยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของทุกฝ่ายนะคะ
อืม ครับ ครับ นะครับเอาก็เป็นช่วงของ รวมใจไทยหนึ่งเดียวครับ